เปี้ยงโอ้ยกากอย ว้าย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับวันนี้เนี่ยผมได้โอกาสดีฮะมี เอฟ ซี นะครับผมส่ง ไอ ดี เข้ามาเปิด scroll น้องคนนั้นเนี่ยชื่อกระติบและ scroll ที่เขาฝากเปิดวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยนะมูลค่ารวมๆนะมากกว่า ห้าหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมส่งกำลังใจให้คุณกระติบหน่อยผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชม part ต่อต่อไปนี้นะครับผมใครที่มีความประสงค์ที่อยากจะส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกในการเปิด scroll นะครับทุก ไอ ดี ผมจะพยายามดู monster ให้ด้วยว่าเฮ้ย monster ตัวนี้คุณควรจะใส่ rune แบบไหน monster แบบนี้ที่คุณมีอยู่คุณควรจะเล่น อาร์ ที เอ แบบไหนคุณควรจะจัดทีมประมาณไหนอะไรอย่างนี้คือเป็นช่วย guideline เล็กๆน้อยๆในการเล่น อาร์ ที เอ หรือการตี guild war อะไรแบบนั้นหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปิด scroll มานานแล้วผมก็อยากขยับคอนเทนต์ว่าเฮ้ยเรากระโดดไป อาร์ ที เอ บ้างเราช่วยท่านผู้ชมในการจัด rune อะไรแบบนี้บ้างหวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับแล้ววันนี้ฮะเกม Summoners War อัปเดตตัวละครปลุก awake ขั้นสองท่านผู้ชมและตัวนั้นก็คือตัวหอมครับหรือว่าในเกมเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุขั้นสูงนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เลยเป็น monster สามดาวท่านผู้ชมตอนไม่ awake เนี่ยนะครับครึ่งตัวบนเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนครึ่งตัวข้างล่างเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นหอมหัวหอมอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เขาเรียกกันในเกมหอมแต่พอ awake ขั้นสองเนี่ยน้องมีขาอยู่ๆก็มีขางอกออกมาและไอ้หอมที่คุมอยู่เนี่ยหายไปนะครับผมแถมมีแท่นนั่งแบบ ลัดๆอ่ะเออเรามาดู skill น้องกันอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมนี่เป็นธาตุแสงจริงๆก็จะมาทุกธาตุนั่นแหละคุณผู้ชมธาตุหนึ่งเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องสาม turn ปรับมาใหม่ awake ขั้นสองมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องสาม turn ก็คือตีติดพิษนะครับผมส่วนท่าสองล่ะโจมตีศัตรูอย่างรุนแรงแผ่นดินแยกและสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงไม่สนใจ def อันนี้เป็น skill เก่าพอ awake ขั้นสองเนี่ยนะครับโจมตีศัตรูแบบไม่สนใจ def และฟังดีๆนะยังฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความเสียหายที่ทำได้ตี หนึ่งหมื่น ฮิวตัวเองมา หนึ่งพันห้าร้อย เป็นไงเออและท่าที่สามนะครับผมพอ awake ขั้นสองนะครับในตอนที่เริ่มแต่ละ turn จะปรับอัตราส่วน เอช พี ของเป้าหมายที่มีสถานะ เอช พี แย่ที่สุดแปลกันง่ายๆตรงตัวก็คือ balance เลือดแต่ละ turn ที่เข้าเนี่ยนะครับผม balance เลือดให้ตัวในทีมโคตรดีเหมาะมากเอาไปเล่นกับพวกทีมยืนอ่ะพวกแพนด้าน้ำอะไรแบบเนี้ยเหมาะมากนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างที่ผมบอกครับจริงๆจะมาทุกธาตุเลยนะฮะเดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมๆกันและนี่ครับหน้าตา costume มาใหม่ท่านผู้ชม แน่นอนผมซื้อกูโดนอีกแล้ว ในภาพเนี่ยนะครับผมมีบีทไรเดอร์นะครับด้านซ้ายมือนะครับด้านขวาเป็นผู้กันน่าจะมีแส้ด้วยตัวนี้ตัวแส้นะครับผมและตัวนี้เป็นตัวพายและตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นคีตะเทพีมาทั้งหมดห้าตัวนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูต่อไปคุณผู้ชมเข้าสู่ตัวเกมกันดีกว่าอย่างที่ผมบอกไปครับวันนี้คุณกระติบนะฮะส่ง ไอ ดี มาให้เราเปิดเนี่ยท่านผู้ชม scroll เยอะมากนะครับ scroll ครบรอบเจ็ดปีนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใบวันนี้มีล้างแค้นถึงผมเนี่ยจะไม่ได้ผู้กันลมผมจะทำให้คุณกระติบเนี่ยได้ผู้กันลมให้ได้นี่คือคำมั่นแต่ไม่สัญญานะ <laughs> scroll Transcendent ครับ Legend เนี่ยนะครับผมเก้าใบเศษ Legend อีกแปดใบ scroll แสงมืดเนี่ยยี่สิบแปดเศษ scroll แสงมืดอีกสิบเอ็ดใบน้ำไฟลมคือวันนี้ scroll โคตรเยอะและมีหินมโนอีกผมบอกกันนะท่านผู้ชมวันนี้นะมูลค่าที่เราเปิดเนี่ยแม่งไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับหวังว่าจะไม่ซ้ำไปท่านผู้ชมกดไลค์ฮะส่งกำลังใจให้น้องกระติบนะฮะมาผมจะเริ่มจากหินมโนก่อนนะครับ ผมกดเร็วนะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะนานเกินไปแล้วห้าดาวมันมาแล้วเนี่ย เปี้ยงก็ให้คีตาเทพีฮะเปิดสวยๆถือว่าผ่าเร็วนะ ดูดิ เปี้ยงก็ให้อูโจ๊กไฟครับผมนี่ถือว่ามาสวย เพราะผ่าดี เปี้ยงเขาให้เป็นไง เป็นไง นี่เปิดยังไม่ถึงสิบใบเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยมือถืออยู่ไหนนะ เดี๋ยวหามือถือก่อนถ่ายรูปแลลากัน มาแบบไวๆอ่ะตัวแรกของคุณผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องกระติบถือว่ามาแบบมาไวมากฮะ นั่นไงนั่นไง ไป ซ้ำอะ น้องกระติบพี่ขอโทษ มันมีตั้งสามตัวแต่มึงมาตัวเดียวซ้ำกันอีเวน หูแล้วมาติดๆเลยนะแต่ผมบอกน้องกระติบไปแล้วว่าถ้าสมมุติว่าได้มอนซ้ำเนี่ยผมขออนุญาตนะครับผมในการย่อยเลยนะฮะซึ่งน้องก็บอกว่าโอเคหูเสียดายอ่ะต้องย่อยฮะต้องย่อยเพราะว่าโพลาควีนธาตุน้ำเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วใน ไอ ดี นะครับแล้วเราไปกันต่อเลยคุณผู้ชมเราแลกปีกมาแล้วนะตอนแรกน้องยังไม่มีปีกนะครับโอเค เอ๊ะ ดื้อจริงๆ ดื้อจริงๆโจ๊ก ไฟ ผมเนี่ยจะบอกให้สกายโพตัดไวนิดนึงท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจโอ้โหแม่งตัดไวเกินเพราะว่าด้วย scroll มันเยอะมากนะครับ เปี้ยงไอ้สลัดน้ำฮะไอ้สลัดเอ้ยโหเหลือไม่เยอะแล้วครับโอ้กดไปเลยแล้วได้โจ โอ้โห หิน summon ไม่เพียงพอหมดฮะคุณผู้ชมครับหมดแล้วครับผมมาสองตัวคุณผู้ชมแต่มันซ้ำไปตัวหนึ่ง จริงๆเนี่ยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพูดเลยนะเราควรจะได้ห้าดาวนะขั้นต่ำคือห้าตัวนี่ผมบอกกับท่านผู้ชมนะแล้วมันมาแล้วสองนะครับถึงมันจะซ้ำไปตัวหนึ่งนะครับต่อครับผมมาที่ scroll ส้มอีกสองร้อยเก้าสิบหกใบเยอะมาก scroll ส้ม มึงเก็บยังไงวะเนี่ยผมเนี่ยมีร้อยใบใจกระสับกระส่ายนะแอบเปิดประจำนะฮะ ไม่เคยเหลือมาถ่ายคลิปเลยไอ้เวน เฮ้ยอะไรเนี่ย เป้งเขาให้แวมไฟครับผม ไม่ดีนะไม่ดีนะ เน้นเน้น เป้งโอ้ย เงือกไฟ เบานี่บนน้ำครับเมื่อสักครู่นี้ ระบำจากไฟ เปี้ยงโอ้ย ยังครับยังฮะ โอ้โห ไม่ใช่ฮะผ่าติดเลยนะเมื่อกี้สองผ่านะ ผ่านไปเก้าสิบหกใบยังไม่มีห้าดาวมาเลยคุณผู้ชม กดดันครับกดดันมากคือด้วย scroll มันเยอะมากๆนะครับเราก็อยากให้เขาได้ตัวที่แบบดีอ่ะดีๆอ่ะนะครับมันมีอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชมเป็นสูตรที่หลายๆคนมีความเชื่อแล้วกันนะครับสูตรนี้เนี่ยก็คือการขึ้นมอนส์หกดาวนะครับแล้วเปิด scroll เลยนะครับผมมันมีโอกาสที่จะได้เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นลองเลยนะลองเลยนะสูตรนี้เนี่ยเห็นเขาว่า มันใช้ได้นะครับมอนห้าดาวมันจะมาเป็นความเชื่อนะ มาเลยเหรอมาเลยปะเนี่ย โอ้ยยังไม่ใช่ครับผม แต่ผ่าบ่อยๆหน่อยมันจะได้มีกำลังใจนะ เกือบสามร้อยใบนี่ควรจะได้ห้าดาวตัวหนึ่งนะตามเลทมันนะนะครับ มาเถอะมาได้แล้ว มาได้แล้วโอ้ยแวมน้ำครับผมแม่งมาทั้งไฟมาทั้งน้ำเลยฮะเลทโหดมากนะฮะ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ครับผม ผมก็อยากให้เขาได้นะเราเป็นคนเปิดนะครับ ถ้าเขาได้เราก็ดีใจโอ้ได้แอดครับผม โอ้โห เลทแม่งโหดจริงว่ะ เลทแม่งแบบสุดอะสุดมากอะ อยากจะลองอะ เปี้ยงโอ้โห คูน้ำครับ ลงคูน้ำไปเลยฮะ เปี้ยงโอ้ย พัดโอ้แม่งเสียดายตรงหินมโนแม่งไปซ้ำตัวหนึ่งไอ้เบ้อแต่ไม่ไรถือว่าเราได้ปีกมานะครับ กากอยลมฮะ เรียบร้อยครับผมเหลือหนึ่งร้อยใบฮะผ่านไปอีกหนึ่งร้อยแล้วนะ ศพแรกผ่านไป มาได้แล้วจริงๆนะมาได้แล้วจริงเขาอุตส่าห์ดอง scroll มาเยอะมากอะนะครับหรือว่ามันดองนานแล้วมันเน่าวะ scroll เนี่ยไหนใครบอกสูตรขึ้นหกดาวแล้วได้วะกูไม่เห็นมาเลย สลับธาตุกันได้ไหม ถ้าเป็นโพไซดอนไฟแล้วเป็นในส่วนของจินตลาธาตุลมเนี่ยคือมันจะโหดมากนะฮะสองตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้เขาตัวไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตทักไปบอกเขานะเผื่อผมเลือกไม่ถูกใจเขาไงนะครับขออนุญาตนะเอาลุงโพนะครับผมเจ้าของบอกว่าเอาโพไซดอนธาตุลมครับโอเคครับผมตัวที่สามนะ มาแล้วสามตัวนะย่อยไปหนึ่งนะครับซ้ำนะฮะแล้วไปกันต่อเลยคุณผู้ชม ถือว่าโอเคนะสามร้อยใบมาหนึ่งตัวเนี่ยผมถือว่าคุ้มแล้วนะ เปี้ยงเขาให้กากอยฮะต่อไปนี้เราจะไม่มีปีกแล้วนะท่านผู้ชมปีกเราใช้ไปแล้วนะครับ เปี้ยงเขาให้โอ้ยพีธาตุไฟครับดีนะพีธาตุไฟปีกสอง turn นะครับแถมมีโลอมบะโลมาบะทุยโล ลิ้นกูเริ่มพันแล้วโลอมตะหนึ่ง turn นะครับโลบะบะบะ เปี้ยงเขาให้โอ้ยนมน้ำฮะ ไม่มาเลยครับผมคือถามตาม rate แล้วอะสองร้อยเก้าสิบหกใบกับการที่เราได้ห้าดาวหนึ่งตัวสำหรับตัวผมนะอันนี้คือตัวผมคนเดียวนะคุ้มมารัวๆเลยครับผมในกิวนี่ จี แซด กันสนุกเลยครับต่อไปนะครับคือ scroll ธาตุต่างๆนะท่านผู้ชมคลิปนี้ยาวแน่นอนเลยเพราะว่าเราเปิดกันแบบผมบอกนะมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะวันเนี้ย เปี้ยงเขาให้โอ้ย ว่ามือเราไวนะครับมือผมไว นิ้วก็ไว สกอร์ธาตุนี่แพงนะท่านผู้ชมใบละร้อยสองร้อยเลยนะครับจบไปครับกับสกอร์ธาตุลมนะครับไม่มีห้าดาวมาเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหลิ้นไฟครับเมื่อกี้ฮะ ไม่มาเลยครับผม ธาตุไฟก็ไม่มาธาตุน้ำครับอุ้ย scroll เต็มฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่ใช่ห้าดาวนะไม่ใช่นะมันผ่าเฉยๆนะครับขออนุญาตเก็บมอนก่อนนะฮะนี่ไม่ใช่ห้าดาวนะครับเมื่อสักกี้เมื่อเมื่อสักกี้ทุยพูดอะไรกูนะลิ้นเริ่มพันแล้วมันนานมากที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับระยะเวลาเนี่ยสี่สิบนาทีนะคุณผู้ชม โอ้ยแซ่น้ำครับเมื่อสักครู่ โห scroll ธาตุ scroll ธาตุไม่มาเลยครับ scroll ธาตุเนี่ยรวมๆสามธาตุนี่ร้อยกว่าใบนะคุณผู้ชมนะต่อไปเป็น scroll legend ครับ ใบละหนึ่งพันนะ scroll legend เนี่ย เป้งเขาให้โอ้ยอย่างชอบเลย bro เป้งโอ้ยยังไม่มาครับผมเราไม่มีปีกด้วยนะ เราไม่มีปีกเลยนะครับ โอ้ยไม่ใช่ครับพายไฟฮะ เป้งเขาให้ไม่ใช่ครับฮอลัสมาหน่อยดิวะ เป้งไว้ผู้การธาตุไฟ ผู้การธาตุไฟเป็นตัวที่โกงมากในซีซั่นนี้ถ้าใครเล่น อาร์ ที เอ เนี่ยจะรู้เลยครับมันคือ monster ที่โกงแบบขออนุญาตใช้คำหยาบนะโกงเหี้ยเลยอ่ะมันสามารถลบตัวละครตัวหนึ่งออกไปจากเกมได้เลยนะครับหลังจากลบเสร็จปุ๊บแม่งลบ buff หมู่ฝั่งตรงข้ามแม่ง buff speed นะครับผมบวกกับ buff ดาบอีกไปกันใหญ่เลยผู้การธาตุไฟครับเอาวะมาวะกำลังใจมาวะ กำลังใจมาวะ ไปเขาให้โอ้ยไม่ใช่ครับผมต่อเลยนะผมไปเร็วๆเลยนะ เปี้ยงโอ้ยไม่ใช่ฮะลองเปลี่ยนท่ามั้งลองเปลี่ยนท่ามั้ง โอ้ยครูท่านน้ำครับผม ลองเปลี่ยนท่าฮะ เปี้ยงโอ้ยได้แอบน้ำครับกูว่ากูท่าเดิมดีกว่า เปี้ยงคีตาเทพีครับผม ไปเร็วๆเลยนะ เปี้ยง โอ้ โหครูท่านน้ำห้าใบเรามาห้าใบรัวๆเลยไหมแบบเราไม่ดูเลยว่าได้ตัวอะไรเรารัวเลยไหมเอาไหม ไม่มีห้าดาวเลยฮะ คุ้มนะครับผมคุ้มนะ โอเคเขา list ตัวไว้หมดแล้วนะครับผมเขาอยากได้ลมไฟนะครับโพไซดอนไฟจินน้ำริวน้ำโอ้โหเป็นตัวแบบ อาร์ ที เอ ทั้งนั้นเลยนะครับ สกอร์เจ็ดปี มึงทำกูช้ำไปแล้วมึงอย่าทำให้ เอฟ ซี กูช้ำเลยกูขอร้องละไอ้สกอร์เจ็ดปีนรก อุ๊ยไม่ได้อย่าไปด่าเขานะครับผมคุณสกอร์เจ็ดปีสุดน่ารัก นี่คือตัวที่โกงที่สุดในบรรดาที่เขา list เอาไว้ในนี้ครับมันคือริวธาตุน้ำครับท่านผู้ชมดูตรงนี้ได้เลยครับ ไม่มีใคร จี แซด กูเลยเหรอ นี่คือตัวที่แบบพอสอนี้เอาผมพูดตรงๆนะ ไอ ดี บางคนน่ะเป็น ไอ ดี ที่โตมากๆยังไม่มีตัวนี้เลยเรามาดู monster ที่น้องเขายังไม่มีกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะยัดใส่เข้าไปเลยนะครับผู้ผมดีใจด้วยจริงๆนะผมผมดีใจด้วยมากๆอ่ะถ้ามีขนาดนี้แล้วผมแนะนำไปเป็นเสือน้ำแล้วกันแนะนำตัวนี้แล้วไปกันต่อเลยคุณผู้ชม มาแล้วนะหนึ่งตัวเป็นตัวที่โกงแบบโกง หมดคำจะพูดอ่ะเออ ไปเขาให้กากอยฮะ ผมดีใจมากๆเลยอะที่แบบ เวลาคนฝากเปิด scroll แล้วเขาเขาสมหวังอะ มาลัวๆเปี้ยงโอ้มึงขยันมาจริงไอ้เวร เปี้ยงโอ้ยกากอย ว้าย โอ้ยอย่าแก้ มึงไม่มา ไอ ดี กูไม่เป็นไรแต่มึงมาใน ไอ ดี เอฟ ซี ของกูที่เขาฝากกูเปิดที่เขาไว้ใจกูกูดีใจมากๆ ถึงผมไม่ได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถึงมันไม่ใช่ ไอ ดี ผมไม่เป็นไรเลยผมดีใจกับเขามากๆถ้าใช้ไม่เป็นเดี๋ยวสอน ทำไมกูไม่เห็นได้บ้างเลย ไม่เป็นไรปิมอย่าร้อง เอฟ ซี มึงได้ไงปิม ขออีกขออีกขออีก ขอให้ เอฟ ซี โอ้ยไม่ใช่ครับปืนกล โอนิมูชามันพาแบบสมมาก ไม่โอ้ยปืนกลลมไอ้ยปืนกลนะ หมอนเต็ม หมอนเต็มครับหมอนเต็มขออนุญาตครับขออนุญาตเก็บหมอนก่อนโหแบบไม่เป็นวันที่ผมโคตรมีความสุขเลยในการเปิด scroll ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะฮะ ไปต่อเลย ไม่ไม่ผ่าเลยอ่ะ มันบอกไอ้ปิมมึงเยอะไปแล้วไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยโอนิมูชา ไม่เยอะไม่เยอะเลย เปี้ยงโอ้แม่งมาติดๆเลยสิบสองใบครับผม ผ่าอีกได้ไหม ผ่าอีกได้ไหม ถือว่าน้องขอ เรียบร้อยครับผมสกอร์เจ็ดปีฮะมาสองตัวครับแล้วไปต่อดิรออะไรอ่ะนี่คือ scroll Transcendent ฮะดาวแล้วรออะไรอยู่อ่ะ ไปเอาให้อุ้ยงูดินธาตุลม ตัว damage เดี่ยวน้องกระติบตัวนี้เป็นตัว damage เดี่ยวที่ตีแรงมากน้องกระติบมาต่อที่แสงมืดครับผมเซตสุดท้ายฮะ ขอให้น้องได้ขอให้น้องได้ห้าดาว ผมเปิดรัวเลยนะ ไม่มีลุ้นนะ พา พาหน่อย โอ้โหยัดแค่สิบเอ็ดใบแรกไม่ผ่าเลยครับแสงมืดฮะ โหดมาก มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ผ่าไม่ต้องเยอะแต่ห้าดาวมาเลยได้ไหม ห้าดาวห้าดาวห้าโอ้ย assassin นะ assassin ธาตุแสงคุณผู้ชม ผ่าอีกผ่าอีก ผ่าอีก สิบใบสุดท้ายผ่าหน่อย เฮ้ยถามจริงยังไม่ผ่าอีกเลยเหรอขอให้ผ่าหนึ่ง โอ้ย อืม ผมถึงบอกไงครับว่าห้าดาวแสงมืดเป็นอะไรที่ยากมากๆในการเปิดนะครับแล้วเนี่ยเปิดครั้งหนึ่งคือใบละพันนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม น้องกระติ๊บพี่ขอโทษด้วยนะลูกสำหรับแสงมืดนะนะครับแสงมืดก็ผ่าครั้งเดียวเอง assassin ธาตุแสงนะครับ นี่ <coughs> คือห้าดาวที่น้องได้ครับโพลาควีนธาตุน้ำตัว damage ธาตุน้ำครับริวน้ำครับผู้กันไฟครับโพไซดอนลมครับโอดินลมครับและผู้กันธาตุลมนะคุณผู้ชมผมขออนุญาตถ่ายรูปให้น้องดูนะครับแต่เพียงเท่านี้ผมมีความสุขมากๆนะครับหวังว่าน้องจะได้ใช้ monster อย่างมีความสุขและสนุกสนานนะครับผมอ่ะฝากอีกหนึ่งกิจกรรมท่านผู้ชมกิจกรรมพิชิตภารกิจฤดูใบไม้ผลิมาดูที่มีอะไรบ้างนะฮะภารกิจเก็บดอกไม้ครับผมหลังจากเก็บดอกไม้เนี่ยก็เอามาแลกได้นะครับตามนี้เลยเงื่อนไขก็เข้าเล่นด่านเนื้อเรื่องฟาร์มไคล้อซึ่งเราฟาร์มมันอยู่แล้วนะครับรอยแยกจู่โจมนะครับผมหรือเข้าเล่นหลุมมิติเนี่ยนะครับก็เอามาแลกของเขาจะมีบอกเลยได้กีบดอกไม้ห้ากีบแลกได้เท่านี้ได้กีบดอกไม้สิบกีบแลกได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ยาวพอสมควรเพราะว่า scroll มันเยอะนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องกระติ๊บด้วยแล้วก็ใครที่สนใจนะครับผมอยากจะเปิด scroll แบบนี้ส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกแบบนี้เชิญเลยในแฟนเพจ PRIMKUNG นะครับผมทักไปบอกว่าพี่ผมฝากเปิด scroll หน่อยแน่นอนครับว่าเราจะดูเรื่องการเล่น อาร์ ที เอ นะครับผมหรือโอเคแหละคุณอาจจะยังเล่น อาร์ ที เอ ไม่ไหวนะครับผมก็จะแนะนำว่าอ๋อควรฟาร์มอันนี้นะ rune ยังขาดอันนี้นะต้องฟาร์มอันนี้เพิ่มต้องฟาร์มอันนี้เพิ่มอะไรแบบนี้สนใจติดต่อแฟนเพจ PRIMKUNG ไม่เสียเงินไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเราทำด้วยความยินดีวันนี้ขอบคุณมากครับเจอกัน มันมาก